สวัสดีเพื่อนๆนักล่ากันทุกคนด้วยนะครับ เราก็กลับมาอยู่เกม Monster Hunter Rise Sunbreak กันอีกเช่นเคยนะครับ ผม M4BILLS วันนี้ผมจะพาไปดูปืนที่เล่นใจโคตรยากนะครับ ตัวนี้เป็นปืนที่สำหรับเล่นคนเดียวเลย ไปเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าเป็นบิวอะไรกันบ้างนะครับ ปืนที่ผมหมายถึงนะครับก็คือปืนตัวนี้นี่เอง เป็นปืนสำหรับยิง sticky บวก cluster bomb นะครับ ตัวนี้จะเป็นปืน rare สิบนะครับ Attack จะได้มาที่ สี่ร้อยสอง นะครับ หลังจากที่เราใส่ mod Power Barrel เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่มี Affinity นะครับ สล็อต Rampage จะเป็นสล็อตเลเวลสองนะครับ ในส่วนของ Special Ammo จะเป็นแบบ Wyvern Heart นะครับ ตัวนี้ผ่านการ Augment มาแล้วจะสามารถใส่ สล็อต Rampage ได้ที่เลเวลสองนะครับ ส่วนแรกผมจะใส่เป็นหัวของอุซุชินะครับ ตัวนี้จะเป็นสล็อตเลเวลสาม หนึ่งช่อง แล้วก็สล็อตเลเวลหนึ่งอีกสองช่องนะครับ ในส่วนของ Augment นะครับ ปกติแล้วเขาจะเป็นสล็อตเลเวลหนึ่ง หนึ่งช่องนะครับ ตัวนี้ก็เลย Augment มาได้ที่เลเวลสามแล้วก็มีสล็อตเลเวลหนึ่งเพิ่มมาอีกสองช่องนะครับ แต่เขาจะลบ Wirebug Beastfiller หนึ่งเลเวลนะครับ ตัวต่อมาเป็นเสื้อของคุชาร่านะครับ ตัวนี้จะให้สล็อตเลเวลสองมาสองช่อง ในส่วนของ Augment นะครับ ตัวนี้ผมจะ Augment ได้มาเป็น Artillery บวกหนึ่งนะครับ แต่ลด Recovery Speed ลงหนึ่ง ต่อมาถุงมือผมจะใช้ตัวนี้นะครับ สล็อตเลเวลสอง สองช่องนะครับ ในส่วนของสกิลตัวนี้ผมจะ Augment ได้ Divine Blessing มาที่เลเวลหนึ่งแล้วก็ Attack Boost ที่เลเวลหนึ่งแต่ลบ Special Ammo Boost ไปนะครับ ตัวต่อมาตัวนี้จะเป็นกางเกงของ Magnamalo นะครับ จะได้สล็อตเลเวลสี่ หนึ่งช่อง สล็อตเลเวลสอง หนึ่งช่อง แล้วก็สล็อตเลเวลหนึ่งอีกหนึ่งช่องนะครับ ในส่วนของสกิลตัวนี้ผม Augment ได้เป็น Critical Boost นะครับ ตัวนี้จะไม่ส่งผลกับการยิงของเรานะครับ รองเท้าผมจะใช้รองเท้าตัวนี้นะครับ เป็นสล็อตเลเวลสี่ หนึ่งช่อง แล้วก็สล็อตเลเวลหนึ่งอีกหนึ่งช่องนะครับ ในส่วนของ Augment ตัวนี้ยังไม่ได้ Augment นะครับ สร้อยผมใช้สร้อยตัวนี้นะครับ เป็นสร้อย Evade Extender ที่เลเวลสาม เยปักเลเวลหนึ่งแล้วก็มีสล็อตเลเวลสอง สองช่องนะครับ สล็อตเลเวลหนึ่งอีกหนึ่งช่อง ในส่วนของ Decoration นะครับ ผมจะใส่ตัวนี้นะครับ เป็น Teostar Soul ตัวนี้จะทำให้เรายิง sticky ได้แรงขึ้นนะครับ ที่เหลือก็จะใส่ตามนี้เลย โอเคครับ หลังจากที่เราใส่ Decoration ครบแล้วนะครับ เราจะได้ skill มาประมาณนี้นะครับ Attack Boost ที่ Level เจ็ด ตัวนี้จะให้ Attack มา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัสอีก สิบ นะครับ Spare Shot ที่ Level สาม นะครับ จะเพิ่มโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรายิงออกไปแล้วจะไม่เสียกระสุนนะครับ Artillery ที่ Level สาม ตัวนี้จะทำให้กระสุน Sticky หรือกระสุนพวก Wyvern ของเรายิงได้แรงขึ้นนะครับ Ammo Up ที่ Level สาม ตัวนี้จะเพิ่มกระสุนให้กับ magazine ของเรานะครับ Reload Speed ที่ Level สาม ตัวนี้จะเพิ่ม speed ในการ reload ของปืนนะครับ Recoil Down ที่ Level สาม ตัวนี้จะลดแรงถีบของปืน Divine Blessing ที่ Level สาม ตัวนี้จะมีโอกาสลด damage ห้าสิบ นะครับ อันนี้จะเป็นโอกาสเกิดนะ Evade Extender ที่ Level สาม นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มระยะกลิ้งระยะสไลด์ให้กับเรานะครับ ที่เหลือตัวนี้ตัวนี้จะไม่มีผลนะครับ ตัวนี้แถมมานะครับเป็น Deviation ลบสองนะ ที่เหลือก็มี Tune Up ที่ Level สอง นะครับ ตัวนี้จะเพิ่ม stat ให้กับ mod Long Barrel และ Power Barrel ของเรานะครับ Mail of Mailfire เมื่อเราอยู่ในสกอร์สีแดงนะครับ ตัวนี้จะลด Defense ของเราลงแล้วก็ไปเพิ่มให้กับ Attack Up ของเรานะครับ Coalescence ตัวนี้เมื่อเราลบสถานะผิดปกติได้นะครับ เราจะบวก Attack สิบสอง นะครับ ในส่วนของ Switch Skill ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ สีแดง สีน้ำเงินครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายการเล่นคร่าวๆของปืนนี้กันก่อนนะครับ ปืนตัวนี้ผมจะเน้นไปในการยิงสายระเบิดเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นยิง Sticky ที่ที่เลเวลสามเป็นหลักนะครับ ปืนตัวนี้จะมีข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาจะสามารถเดินยิง cluster bomb สามได้นะครับ เมื่อ monster ติด stun หรือ เค โอ นะครับ ให้เราเน้นยิงกระสุน Wyvern นะครับ เข้าไป ชาร์จยิงนะครับ ให้เต็มแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับ อ่า ตัวนี้จะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ Silkbind ตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น Charger Shot นะครับ ตัวนี้จะทำให้เราสามารถชาร์จยิงได้ไวขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองยิงกระสุน Wyvern ดูก่อนนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าชาร์จค่อนข้างไวนะครับ Silkbind ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้จะสามารถดึงตัวเองแล้วก็ออกจากการโจมตีของ monster ได้นะครับ หรือจะดึงเข้าหา monster เพื่อเป็นการเข้าทำจังหวะได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค การเล่นคร่าวๆของปืนตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เล่นแบบไม่เสียจังหวะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับปืนที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ เป็นสายระเบิดนั่นเอง ตัวนี้จะสามารถยิงทั้ง Sticky Cluster Bomb หรือ Wyvern Ammo ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปืนที่ค่อนข้างแรงแต่ค่อนข้างจะเล่นยากเช่นกันนะครับ โอเค ตัวนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราด้านใต้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม วันหน้าผมจะมีบิวอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ